สลักเพชรจมกับกระดูกทับเส้นแตกต่างกันยังไง ต้องบอกเลยค่ะว่าสองโรคนี้ค่ะทำให้เกิดอาการที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ คืออาการที่ปวดบริเวณหลังเอวหรือสะโพกนะคะ แล้วก็มีอาการชาร้าวลงที่ขาหรือลงที่ปลายเท้าค่ะ เพราะว่าทั้งสองโรคนี้ค่ะทำให้เกิดการอักเสบนะคะ บริเวณที่เส้นเอ็นกล้ามเนื้อแล้วก็การอักเสบที่เส้นประสาทได้เหมือนกัน แต่ต้นเหตุนั้นแตกต่างกันค่ะ เรามาดูก่อนเลยนะคะ ในส่วนของสลักเพชรจม หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืออาการของกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ อาการตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกนะคะ ชื่อว่ากล้ามเนื้อ piriformis นะคะ กล้ามเนื้อนี้ค่ะ เกิดการหดเกร็งนะคะ จากการที่อยู่ท่าเดิมนานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยืนนานๆ หรือนั่งนานๆ จะกระตุ้นทำให้เกิดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ แล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทที่ชื่อว่า sciatic nerve ค่ะ ทำให้เกิดอาการนะคะ ปวดแล้วก็ชาร้าว แต่อาการปวดของสลักเพชรจมเนี่ยค่ะ จะปวดบริเวณแก้มก้นลึกๆ คลำหาจุดไม่เจอค่ะ ซึ่งจะแตกต่างนะคะ จากกระดูกทับเส้น เพราะกระดูกทับเส้นเนี่ยค่ะ ชื่อเต็มก็คือหมอนรองกระดูกเสื่อมเคลื่อนกดทับเส้นประสาทนะคะ หรือหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเกิดปัญหาจากที่หมอนรองกระดูกของเราเนี่ยค่ะเกิดความเสื่อมทำให้มีการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อหลังนะคะ หรือเอวหรือสะโพกนะคะ แล้วมีการนะคะเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะ จากหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นออกมา หรือจากหมอนรองกระดูกสันหลังที่เคลื่อนนะคะ มาทับเส้นประสาทค่ะ ซึ่งถ้าเกิดบริเวณเอวนะคะ เป็นหมอนรองกระดูกบริเวณเอวเนี่ย ก็จะทำให้มีการเบียดเส้นประสาท sciatic nerve เช่นเดียวกันค่ะ ทำให้มีอาการที่ใกล้เคียงกันมากค่ะ แต่ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็จะทราบว่าเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ วิธีสังเกตอาการนะคะ สามารถสังเกตได้ก็คืออาการกล้ามเนื้อสะโพกหนีบนะคะ หรือสลักเพชรจมเนี่ยค่ะ มักจะมีอาการปวดมากขึ้นเมื่อเราอยู่ท่าเดิมนิ่งๆนานๆค่ะ แต่พอขยับร่างกายแล้วนะคะ อาการจะเริ่มคลายดีขึ้นค่ะ แต่ถ้ากระดูกทับเส้นเนี่ยค่ะ เวลาที่เราเคลื่อนไหวเยอะๆจะยิ่งปวดมากกว่า แล้วพอนั่งพักจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องเตือนอีกนิดนึงนะคะว่าอาการสองอย่างนี้ค่ะ สามารถเกิดร่วมกันได้ค่ะ เพราะบางคนเนาะอาจจะรู้สึกปวดทั้งเอว แล้วก็ชาร้าว แล้วก็ปวดตรงแก้มก้นลึกๆด้วยนะคะ เพราะว่าสองโรคนี้สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ค่ะ เราสามารถตรวจเช็คได้นะคะ ว่าเราเนี่ยค่ะมีทั้งกล้ามเนื้อหนีบหรือว่ามีกระดูกทับเส้นอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ เราสามารถทดสอบได้โดยถ้าอยู่ท่ายืนนะคะ ให้เรายืนตรงค่ะ เหยียดขาตึงนะคะ แล้วก้มแตะที่ปลายเท้าของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าแตะที่ปลายเท้าได้โดยรู้สึกตึงๆที่เส้นบริเวณหลังน่องหลังขา แต่ไม่ปวดจี๊ดไปที่กลางหลังหรือเอวนะคะ แสดงว่า เป็นที่กล้ามเนื้อค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะเราก้มแล้วเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ก้มไม่ได้ แสดงว่าอาจจะเกิดจากกระดูกทับเส้นค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการนอนราบกับพื้นแข็งๆนะคะ อันนี้อาจจะต้องมีคนช่วยนิดนึงเนาะ แล้วนะคะ เหยียดขาเราตรงปลายเท้าชี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขาขึ้นเหยียดตรงนะคะ จนรู้สึกว่าตึงไม่ไหวนะคะอาการนี้จะรู้สึกตึงเมื่อเกิดมีกล้ามเนื้อที่ตึงเกร็งขึ้นค่ะ และถัดจากนั้นให้มีคนนะคะมาช่วยดันปลายเท้าของเราเข้าตัวค่ะ ถ้าเกิดว่าดันแล้วปวดจี๊ดวิ่งไปที่หลังเลย อันเนี้ยแปลว่าคุณเนี่ยค่ะ มีอาการของกระดูกทับเส้นอย่างชัดเจนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นความแตกต่างระหว่างสลักเพชรจมและกระดูกทับเส้นค่ะ แต่คุณไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะทั้งสองอาการนี้นะคะ เรามีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือตัว U-Profex และ Uni Oil ค่ะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดอักเสบค่ะ จากในเรื่องของกล้ามเนื้อหนีบนะคะ เส้นประสาทที่อักเสบหรือแม้แต่ปัญหาของหมอนรองกระดูกนะคะ ที่เคลื่อนกดทับเส้นประสาทแล้วกระตุ้นทำให้เกิดอาการอักเสบค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ชุดทดลองคู่เริ่มต้นเลยค่ะ เพียง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้นะคะคุ้มค่ามากๆ ต่อการเปิดใจลองค่ะ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงอาการเปลี่ยนแปลงที่คุณประทับใจ เพราะว่านะคะ เชื่อว่าคุณเนี่ยค่ะ เคยไปนวดมาเยอะแล้วนะคะ จ่ายครั้งละหลายหลายร้อยหรือหลักพันมาหลายครั้งแล้ว แต่วันนี้ค่ะ เซตนี้นะคะ เปิดใจทดลองให้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วเรานะคะ จะดูแลคุณอย่างต่อเนื่องด้วยโปรโมชั่นที่สุดคุ้มค่ะ เริ่มกันก่อนได้เลยนะคะ ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท พร้อมส่งค่ะ จำนวนจำกัดนะคะ รีบทักแชทเพจของเรานะตอนนี้นะคะ หรือเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เป็นนานอย่าทานน้อย เป็นน้อยอย่าปล่อยนาน รีบทักมานะคะ